ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับมีดาวหลายดวงนะเปลี่ยนย้ายลัคย้ายเรือนย้ายราศีกันมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารพระพุธพระเกศนะครับศุกร์ย้ายสองครั้งด้วยต้นเดือนปลายเดือน เพราะฉะนั้นเรื่องราวหลายๆอย่างนะมันจะวุ่นวายหน่อยนะครับในเดือนตุลาคม แถมพระเอกเราเนี่ยนะครับพระอังคารนะ พระอังคารเนี่ยจะโคจร อ่ามาเป็นประนะครับในเรือนชะตาของทุกๆลัคนาราศีเลยนะพอพระอังคาร มาเป็นประเนี่ยเขาเรียกว่า จะต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังหลายๆอย่างนะที่มันจะเกิดขึ้น รวมถึงเชื้อโรคเชื้อภัยถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มนะครับว่ามันจะลดลงมานะเพราะที่ผ่านมาเนี่ย อ่าเริ่มสูงขึ้นแล้วก็ลดลงไปแล้วก็สูงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ลดลงไปพอเข้าตุลาคมเนี่ยนะ มีโอกาสนะครับอันนี้เตือน ว่ามันจะสูงขึ้นนะรวมถึงว่าอาจจะมีปัญหาอื่นๆนะครับเข้ามาได้อีกยังไงก็ระมัดระวังกันให้มากหน่อยละกันเดือนตุลานี้ ในแต่ละ ลัคนาเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไปจะเป็นอย่างไรมาติดตามดวงดาวของคุณกันได้เลยครับ ชีวิตที่ดีที่สุด คือสงบเย็น และเป็นประโยชน์ โอวาทคำสอนของหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ
ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในช่วงจังหวะเดือนตุลาคม ทางด้านของดาวเจ้าเรือนเราก่อนนะดาวเจ้าเรือนคือดาวพระพุธนะครับโคจรมาทับลัคนาอยู่มาตั้งแต่ช่วงกันยายนแล้วนะแล้วพุธเนี่ยยืนในลักษณะแบบนี้นะทั้งกันยาปกติดาวพระพุธเนี่ยจะจะเดินเร็วหน่อยนะครับแต่ว่า ในช่วงของตุลาคมเนี่ยก็ยังคงโคจรมาทับลัคนาอยู่นะครับ ลัคนาราศีกันย์จึงเป็นช่วงจังหวะดีนะที่จะมีอะไรหลายๆอย่างได้เริ่มต้นขึ้นมาใหม่โดยตัวกันเองนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของธุรกิจนะธุรกิจเนี่ยถ้าเรียกว่าใครทำงานประจำอยู่ก็สามารถ สร้างนะธุรกิจขึ้นมาได้นะครับทำงานพิเศษขึ้นมาได้ทำธุรกิจพิเศษขึ้นมาได้ควบคู่ไปกับไปพร้อมๆกันเลยนะครับกับงานประจำเดิมที่ทำอยู่แล้วนะทำให้อ่า สภาพคล่องนะครับทางการเงินเนี่ยของชาวกันเนี่ยนะถือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามานะเพราะนั้นพอพระพุธยังยืนอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับเกือบเดือนเกือบเต็มเดือนตุลาคม กันเองนะครับจึงมองว่างานพิเศษเนี่ยหรือว่างาน ดีๆเนี่ยครับยังคงมีเข้ามาให้กับชาวกันอยู่ ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องธุรกิจไปแล้วนะ มาพูดถึงทางด้านว่า ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานนะใครที่อยากจะเปลี่ยนงาน พระพุธเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนของภพกัมมะ นะเป็นภพกัมมะเนี่ยมาทับลัคนาชาวลัคนาราศีกันย์ นั่นแสดงว่ามีโอกาสนะยังมีโอกาสดีอยู่มีมาตั้งแต่กันยาแล้วแหละแต่มันยังไม่หมดไงยังมีมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเดือนตุลาคมนี้ตลอดทั้งเดือนนะ มีโอกาสได้เรียกไปสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์ซ้ำนะแบบนี้นั่นเท่ากับว่า เรื่องการงานค่อนข้างเด่นถูกไหม ใครที่อยากจะหาโอกาสใหม่ นะให้กับชะตาชีวิตใครที่อยากเปลี่ยนงานใหม่นะให้กับชะตาชีวิต ก็ยังคงสามารถทำได้อยู่นะครับในเดือนตุลาคมถึงแม้ว่าเราจะมองสภาพรวมโดยรอบเนี่ยเหมือนฟ้าฝนคลื่นลมแรงนะมีเข้ามานะครับภาวะความกดดันโดยรอบมีเข้ามาแต่ตัวกันนั้นกลับโดดเด่นนะในเรื่องหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นใครที่ไปสัมภาษณ์งานนะ เดือนตุลานี้นะยังเป็นโอกาสทองอยู่นะ ให้ชาวกันย์นั้นรีบคว้าโอกาสนี้เอาไว้ด้วยนะครับทีนี้บางบุคคลก็บอกเอาไว้ว่า ฉันเนี่ยทำงานที่เดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะมันก็ดูดูโอเคอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเป็นในอารมณ์ในลักษณะแบบนี้นะ ก็ถือว่านะ มีงานเข้านะ มีงานงอกนะได้รับงานได้รับหน้าที่มอบหมายหนักๆนะเข้ามาให้ตัวกันนั้นเป็นตัวเป็นเป็นเป็นผู้ริเริ่มอ่ะนะเป็นผู้ลุยเป็นผู้เริ่มต้นนะครับ เหมือนเขาตั้งโปรเจกต์นึงเข้ามาแล้วก็ทำงานประจำของเราอยู่เดียวดีอยู่แล้วนะอยู่ดีหัวหน้านะครับเอา งานมาให้เพิ่มอีกตัวนึง แบบนี้นะแต่เราก็ต้องเป็นคนไปลุยคนไปสู้คนไปสร้างนะครับอารมณ์แบบนี้นะครับก็ถือว่างานดีนะงานดี มีเข้ามาก็รับไว้นะครับอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันหนักมันเหนื่อยมันท้อมันอะไรจนเกินไปนะคิดเป็นว่าเป็นการทดสอบศักยภาพความสามารถของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับแล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นกลับย้อนเข้ามาให้กับ ลัคนาราศีกันย์นั้น อย่างต่อเนื่องนะครับตลอดทั้งเดือนตุลาคม ทีนี้นะครับ พระอาทิตย์เนี่ย ดาวพระอาทิตย์นะครับกำลังโคจรเข้ามาสู่ในเรือนของการเงินถูกไหมของตัวลัคนาราศีกันย์ เท่ากับว่า จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นนะครับรายจ่ายเกิดขึ้นในเรื่องของอะไร ในเรื่องของการรักษาสุขภาพนะเพราะพระอาทิตย์มาจากวินาศนะถูกไหมวินาศนะลับๆไม่เปิดเผยโคจรมาเข้าสู่การเงินมาดักหน้าชาวลัคนาราศีกันย์ เพราะฉะนั้นก็เอาไปจ่ายในการตรวจเช็คไงตรวจเช็คร่างกายตรวจเช็คสภาพนะครับของเรือนชะตาว่า ร่างกายเรานะดีไม่ดีอย่างไรแบบนี้นะมันก็จะได้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะมีโอกาสพบแพทย์พบหมอดีพบยาดีพบโรคร้ายที่มันเคยถูกแอบแอบซ่อนเนี่ยนะไม่เปิดเผยมามาให้เรานะได้เห็นได้เข้าไปรักษาได้เข้าไปแก้ไขแบบนี้นะครับเสียเงินเสียทองออกไปนะนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะแยะอะไรนะถือว่า ซ่อมแซมซ่อมแซมสภาพนะร่างกายที่เราใช้มันมาอย่างหนักเนี่ยนะให้กลับมาฟื้นตัวดีและดีขึ้นนะครับเหมือนเป็นการให้รางวัลและการคิดในแง่บวกนะเหมือนเป็นการ หาอาหารบำรุงดีๆยาบำรุงดีๆมาให้รางวัลตัวเราเองนะครับเพราะว่าพระอังคารเองนะที่โคจรมาทับลัคนะลัคนาเรือนชะตาของตัวลัคนาราศีกันเองเนี่ย ทำให้ว่ามีเกณฑ์การเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะพอมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเกิดขึ้นเนี่ยนะตั้งแต่กันยามาแล้วไม่ใช่แค่เดือนตุลา นะแต่กันยามันจะแต่ตุลาเนี่ยนะจะค่อยๆเบาลงนะครับเพราะฉะนั้นการเองบางคนไปหาหมอหาแพทย์พบแพทย์แพทย์สั่ง งานมานะงานอะไรงานดูแลตัวเองอ่ะนะครับนี่ก็งานงอกงานงานจากแพทย์มาให้เราทำ ว่าต้องรักษายังไงต้องดูแลตัวเองยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไป รักษา ให้ถูกจุดถูกโรคอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับก็นับว่าเป็นเรื่องดีที่จะเหมือนเสียตังค์อ่ะไปในการดูแลตัวเองนะเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพมองว่าถึงแม้จะมีการเจ็บป่วยนะเข้ามา ได้เดินทางเข้าไปโรงพยาบาลตรวจสอบอะไรแบบนี้แต่ก็จะสามารถรักษาได้ถูกจุดถูกโรคนะครับแล้วก็รักษาให้มันหายได้นะนั้นก็ทายไปในทางบวกนะครับให้กับชาวกันนั่นเอง พระศุกร์เองเนี่ยนะเจ้าเรือนการเงินนะโคจรไปเป็นประนะในในภพสหัชชะนั่นแสดงว่าถ้าสมมติ เราเป็นคนใจดีถูกไหมมีพอมีทรัพย์ปุ๊บนอกจากจะดูแลตัวเองแล้วบางทีอาจจะเอาไปหยิบยื่นนะให้คนอื่นเขายืมเนี่ยแบบนี้ก็อยู่ที่ตัวเราว่าพร้อมไหมให้ใครยืมล่ะให้เพื่อนเรานั่นแหละไม่ได้ให้ใครเลยให้พี่น้องนะครับให้ญาติญาติเรานะไปช่วยเหลือเขานะครับก็นับว่าเป็นช่วงทำกุศลนะเป็นรายจ่ายในลักษณะอารมณ์แบบนี้นะก็ถือว่าดีไปอีกระดับหนึ่งนะครับพระเกตเองเนี่ยนะกว่าจะย้ายเรือนเนี่ยเขาเรียกว่า มาช่วงปลายปลายเดือนนะแต่ตอนที่ดาวพระเกตมาอยู่ในอารมณ์ในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการเองเนี่ยมีลูกฟลุกนะครับมีลูกฟลุกฟลุกจากหลายๆด้านเลยนะฟลุกทั้งด้านโชค โชคดีโชคลาภโชคการเงินฟลุกอีกในเรื่องของอยู่ดีก็ได้งานมีคนเรียกมากมายนะอารมณ์ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเป็นช่วงที่ดาวดีเข้านะดาวดีเข้ามาเราเองก็ควรที่จะเติมบุญเติมกุศลหน่อยด้วยการอ่าเหมือนปฏิบัติธรรมนะอยู่บ้านแหละแหละไม่ต้องไปปฏิบัติที่ไหนหรอกปฏิบัติธรรมอยู่บ้านสวดมนต์ภาวนานะเสริมดาวต่างๆให้มันรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเดือนตุลาคมนะถ้าใครเสริมมาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วตุลาคมก็ยังเสริมต่อต่อเนื่องนะสิ่งดีๆก็ทำไว้อย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆกลับเข้ามาให้กับชะตาชีวิตมีคนคอยช่วยเหลือด้วยนะครับอันนี้ทีนี้เนี่ยมองว่านะแม้แต่งานจะหนักนะบางคนบอกว่าโหงานที่ทำอยู่มันก็หนักอยู่แล้วถ้ามันจะหนักยิ่งขึ้นจะทำคนเดียวไหวเหรอไม่ต้องกังวลใจไปนะครับยังมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาให้ยื่นมือนะครับเข้ามาช่วยเหลืออยู่อย่างต่อเนื่องนะอยู่อย่างอยู่อย่างต่อเนื่องเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อไป ทีนี้นะครับ ตัวลัคนาราศีกันเองเนี่ยถ้าจะไปเครียดถ้าจะไปทุกข์จะไปทุกข์จะไปเครียดเรื่องอะไรล่ะไปทุกข์ไปเครียดนู่นนะเรื่องของ คนอื่นนะเรื่องของคนอื่นที่เขาต้องการความช่วยเหลือต่อจากเรานะเครียดทุกข์นะเกี่ยวกับในเรื่องของบริวารก็ได้นะบริวารเนี่ยอาจจะทำให้ เหมือนพอ อ่าเรามอบหมายงานให้เขาไปเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าแหมงานมันยากขึ้นนะงานมันหนักขึ้น ศักยภาพของบริวารของชาวกันเนี่ยนะครับอาจจะ ถึกหน่อยนะทนหน่อยสู้งานหนักได้แต่บางครั้งเนี่ยจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะได้เป็นอย่างดีดังนั้นตัวกันเองจึงจะต้องเพิ่มงานให้ตัวเองนะเข้าไปบอกเข้าไปสอนนะแบบนี้นะครับหลายๆอย่างมันก็ถึงจะกลับพลิกฟื้นนะครับมาดีขึ้นนั่นเองนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ หัวหน้าบ้างหัวหน้างานเรานะเป็นอย่างไรล่ะหัวหน้างานเราก็ปวดหัวหน่อยนะวุ่นวายหน่อยนะครับก็อาจจะต้องพิสูจน์ฝีมือให้เขาเห็นหน่อยนะว่าศักยภาพอ่ะเรามีเพราะบางคนไปสมัครงานใหม่ๆไง ศักยภาพเราเนี่ยมันยังโชว์ออกมาได้ไม่เต็มที่นะคิดว่าเราเก่งอยู่แล้วแหละแต่บังเอิญว่าพอทำไปจริงๆเนี่ยมันมันยังติดติดขัดขัดมันยังไม่ไม่ครบเครื่องนะหัวหน้าเขาก็ยังคอยจับ มองนะจับต้องจับจับมองหลายๆอย่างของเรือนชะตาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ลุยเต็มที่แล้วกันนะช่วงจังหวะตุลานะกันยาตุลาเนี่ยลุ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 ยแล้ว มันถึงจะแข็งแกร่งนะมันเป็นช่วงจังหวะเหมือนเสริมทัพนะเสริมศักยภาพโชว์ออกมาให้เขาเห็นนะนะแล้วหัวหน้าก็จะเมตตารักใคร่ ชาวกันได้เป็นอย่างดีอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยนะครับมองว่า ถ้าใครมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะเรื่องของความรักมองว่าโอเคแหละมันยังคง ไปได้อย่างราบรื่นนะแต่ถ้าใครไม่รู้จักบริหารนะเสน่ห์ตัวเองให้เป็นเนี่ยเขาเรียกว่ารักใครอยู่แล้วก็ดูแลกับคนคนนั้นไปเถอะนะถ้าใครคิด เหมือนบริหารเสน่ห์ไม่เป็นเนี่ยไป นำคนอื่นเข้ามานะเดี๋ยวปัญหาเกิดนะนะตุลาเนี่ยปัญหาเกิดแรงนิดนึงนะครับนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวอพอมันเกิดแล้วนะคนนี้คุยกันยาวแล้วคุยกันยาวนะ นะครับพอมองไปในเรื่องของความรักก็ยังถือว่า กลางๆนะกลางๆใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันใครที่เคยมีปัญหาต่อกันกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับยังเริ่มได้ดีด้วยนะในเดือนตุลาเพราะมันมีดาวเข้าไปเกื้อหนุนนะครับในเดือนชะตาอยู่
ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเอง แล้วก็ทางทีมงานของครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยปกปักรักษาคุ้มโทษคุ้มภัย ให้กับทุกๆลัคนาราศี มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสุขสงบร่มเย็นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ